สวัสดีครับ เดี๋ยวแอดมาสอนวิธีต่อชุด kit เทอร์โบแบบเทอร์โบคู่รีโวนะครับของ FASTEX ก็คืออันนี้มันเป็นรถแอดเองก็คือมันอาจจะไม่ตรงกับชุด kit บ้างนิดหน่อยในรายละเอียดเพราะว่าเหมือนบางอย่างแอดก็อัปเกรดต่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโดยรวมเราก็คือเหมือนกัน ครับใน คือรถเดิมเนี่ยครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะ อันนี้เทอร์โบเดิมใช่ไหมครับที่ท่อที่ออกจากท่อที่เข้าเทอร์โบเดิมของเดิมเนี่ยท่อตรงเนี้ยมันจะต่อกับกรองอากาศมันจะเป็นกรองอากาศใหญ่ๆตรงนี้ ให้เราถอดกรองอากาศออกนะครับ มันก็จะเป็นเหลือแต่เฉพาะท่อดูดเข้าเทอร์โบเดิม โดยเราไม่ต้องไปถอดเทอร์โบเดิมออกเลยนะครับ ก็คือเทอร์โบเดิมเนี่ยอยู่บนเขาเหมือนเดิมไม่ต้องมายุ่งกับมัน ก็คือหลักการก็คือว่าอ่ะเริ่มจากยังไงก่อน อันนี้เทอร์โบก่อนก็ได้ใน F5 ในชุด มันจะเป็นฝาปกตินะ ไม่ใช่อย่างนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรเหมือนกัน ก็มันจะอยู่ในลักษณะนี้ จะมีตัวเทอร์โบไปให้ มี wastegate ไปให้ ไม่ต้องไปยุ่งกับ ไม่ต้องตั้งขา ไม่ต้องอะไร คือแอดตั้งไปให้แล้ว อันนี้จะมีท่อ intake ครับ ดูดเข้าเทอร์โบจะมีไปให้ในชุด ก็เอาไอตัวAir 4นะครับ Air 4เดิมเนี่ย มันก็เสียบเข้าไปที่ช่องได้เลยนะครับ มีกรองอากาศไปให้ก็ต่อลักษณะนี้ เทอร์โบมันจะอยู่ลักษณะตรงนี้ แล้วระหว่างตรงเนี้ย กับตรงที่ดูดเข้าเทอร์โบเดิมอะครับ ก็คือเหมือนว่าเราเอาไปอัดปากเทอร์โบเดิม ของแอดเนี่ยแอดอัพเป็นประกับ แต่ว่าในชุดเนี่ยมันจะเป็นท่อยางก็ไม่เป็นไร ก็ใส่ท่อยางในชุดไปนะครับ แล้วก็ตัวเข่าไอเสียกับเทอร์โบเดิมไม่ต้องถอดออก header อยู่ที่เดิม แล้วก็ดูตรงนี้นิดนึงคือตรงเนี้ย รถเดิมมันจะเป็นท่อ EGR ที่วนไปฝั่งนู้นคือ หรือถ้าอุดแล้วมันก็จะเป็นแผ่นอุด EGR ให้เอาออกนะครับ มันก็จะเป็นรูตรงนี้ใช่ไหมมันจะมีท่อท่อนนี้เป็นท่อโค้งๆรูปตัว U นะครับ อยู่ข้างเนี้ย ตรงนี้ ก็ให้เอาในชุด kit มีก็ต่อไปเลย มันก็จะวนไปข้างล่าง ท่อตรงนี้มันจะไปเข้ากับ wastegate แยก นี่ ตรงนี้จะเป็น wastegate แยก ก็ให้เข้าที่ก้นของ wastegate แยกไปเลยนะครับ wastegate แยกจะมีรูเสียบค่ามีเสียบเอวแล้วก็เสียบหัว เดี๋ยวยังไงวิธีการต่อลม wastegate เดี๋ยวแอดจะส่งไปให้ในข้อความส่วนตัวนะครับ เพราะอันนี้ มันมี trick นิดหน่อย แล้วก็โอเคเข้าที่ก้น wastegate แยก พอออกจาก wastegate แยกมาเนี่ย ให้มาต่อเข้าอย่างนี้ มันจะมีท่อท่อนนี้ เป็นท่อรูปตัว Y นะครับ ตรงที่เงาๆเนี่ยจะมองเห็นไหมท่อตัว Y ให้เอาท่อตัว Y เนี่ยก็คือเป็นท่อที่ลักษณะว่า มันจะออกจากเทอร์โบ ลูกเก่าลูกเดิมเนี่ยมาเข้าท่อตัว Y ตัวนี้ แล้วก็ออกจาก wastegate ออกจากด้านข้างของ wastegate นะครับ wastegate แยกที่ให้ไปในชุดนะเอามาต่อเข้าตัว Y แล้วก็เอามารวมเข้า โครงหลังไอเสียของ F55 นะครับ แล้วก็ที่ออกจาก ตูดของ F55 เนี่ยก็ไม่มีอะไรก็ไปต่อเข้ากับท่อเดิมได้เลยไม่มีอะไร ตัว wastegate เนี่ยแอดเลือกสปริงอะไรมาเหมาะสมแล้ว คือไม่ต้องไปตั้งขามัน แล้วก็ wastegate แยกเนี่ยก็ไม่ต้องมายุ่งกับมันคือเสียบสายอย่างเดียวก็คือใช้ได้เลย เวลาจะต่อวัด boost นะครับ วัด boost เนี่ยให้ต่ออย่างนี้ อันนี้คือจะเป็นวัด boost เดิมของรถ ปกติก็จะมีอยู่แล้วล่ะ ก็ไม่ต้องมายุ่งกับมัน อันนี้จะอ่านวัด boost รวม นะตัววัด boost ที่ไปซื้อเพิ่มมาใส่ก็คือวัด boost ตรงนี้ระหว่างลูกใหญ่เข้าปากลูกเล็กก็ตรงนี้ เนี่ยตรงท่อนเนี้ยครับใส่วัด boost ไป1ตัวตัวนี้จะเป็น boost ที่ลูกใหญ่ทำ นะครับถ้าใส่เข้าไปเก็บสายอะไรเรียบร้อยเนี่ยเวลาขับเนี่ย boost จะขึ้น boost รวมประมาณ 30-35 นะครับ boost จากลูกนี้ไปลูกนี้ boost ลูกใหญ่เนี่ยจะขึ้นประมาณขึ้น20เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าลูกใหญ่ทำ20ส่วนต่าง10ก็คือลูกเล็กทำ10แล้วก็รวมเป็น35เข้าตรงนี้ นะครับส่วนอีกอันนึงก็คือเรื่องสายไหลกลับ ใส่ไอ้พวกน้ำมันเลี้ยงเทอร์โบนี่ตรงนี้ตรงที่กรองน้ำมันเครื่องครับมันจะมีปลั๊กตรงนี้อยู่มันจะมีปลั๊กเซ็นเซอร์กรองน้ำมันเครื่องอยู่อาจจะมองตรงนี้ไม่เห็นแอดให้อะแดปเตอร์ไปแล้วก็คือว่า ปกติมันจะเป็นเซ็นเซอร์น้ำมันเครื่องเสียบอยู่ใช่ไหมครับเราก็เอาเซ็นเซอร์ออกใส่ตัว T ที่มันจะเป็นเหมือนแบ่งน้ำมันเครื่องออกมาแล้วก็เอาเซ็นเซอร์ใส่เข้าไปอีกขาหนึ่งที่เหลือเนี่ยก็คือเอาสาย น้ำมันเครื่องก็คือต่อขึ้นมามันจะเป็นอย่างนี้ก็คือเป็นน้ำมันเลี้ยงเทอร์โบ นะครับคือมันก็จะต่อจากไอตัว แบ่งลบคิดง่ายๆก็คือมันเหมือนกับแบ่งน้ำมันเครื่องมาจาก เซ็นเซอร์วัดน้ำมันเครื่องนะครับในชุดมีไปให้แล้วส่วนตัวนี้ ส่วน น้ำมันไหลกลับนี่น้ำมันไหลกลับเทอร์โบมันก็จะมีไปให้ในชุดนะครับไหลกลับจากเทอร์โบตัวเนี้ย คือ ยังไงเดียว ไอตัวน้ำมันไหลกลับจากเทอร์โบเนี่ยต่อลงไปข้างล่างแล้วก็มันจะมีตัว เทอร์โบเดิมเนี่ยมันก็จะมีท่อไหลกลับใช่ไหมครับไหลที่ลงไปอ่างอะฮะ ก็เอาไอตัวน้ำมันไหลกลับจากเทอร์โบเนี่ยไปรวมกับท่อตัวนั้นแหละแล้วก็เข้าอ่างไปรูเดียวได้ไม่เป็นไรแต่ว่าน้ำมันเครื่องที่เข้าเนี่ยให้แบ่งจาก เซ็นเซอร์วัดน้ำมันเครื่องมานะครับ แล้วก็อะไรตรงนี้มันจะมีพวกแหวนรองอะไรก็ใส่ให้มันครบนะครับเป็นแหวนทองแดงอะไรพวกนี้อย่าไปตรงนี้อย่าไปใส่พวก กาวปะเก็นอะไรพวกนี้นะครับไม่ได้นะครับพวกเกี่ยวกับน้ำมันเครื่องเทอร์โบเนี่ยใส่พวกปะเก็นกาวปะเก็นไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะลงมาอุดตันในรู นะครับก็ไม่มีอะไรส่วนการต่อ wastegate เนี่ยเดี๋ยว อาจจะส่งไปให้ในข้อความส่วนตัวเพราะมันเป็นสูตรเฉพาะนิดนึงแล้วก็ สำคัญเลยก็คือถ้าเราต่อถูกต้องแล้วเวลาเราไปใช้งานเทอร์โบเดิมเราไม่ไปยุ่งอะไรไม่ต้องไปตั้งที่ไม่ต้องไปจูนอะไรทั้งนั้น คือเทอร์โบเดิมเนี่ย คือมันอยู่ยังไงก็คืออย่างนั้นเลยแล้วก็ คนจะกลัวเทอร์โบเดิมพังคือให้สังเกตอย่างนี้ เวลาเราวัด boost นะครับวัด boost ตรงนี้วัด boost รวมกับวัด boost ลูกใหญ่ จะต้องต่างกันไม่เกินประมาณสัก25ปกติจะต่างไม่ถึงหรอกเพราะว่ามันจะต่างกันประมาณ10เพราะว่ามันจะขึ้นไปคู่ๆกันคือถ้าเกิดว่า boost รวม ขึ้นแล้ว boost นี้ยังไม่ขึ้นสมมติว่า Boost นี้อ่าน25แล้วตัวนี้ยังไม่ขึ้นเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยให้จอดแล้วก็แสดงว่าอาจจะต่อสาย wastegate ผิด คือจะมีสาเหตุเดียวที่เทอร์โบลูกเล็กมันจะพัง ก็คือว่าส่วนต่างระหว่าง boost รวมกับ boost ลูกใหญ่ไปลูกเล็ก ถ้าเกิน 20 25 เกิน 25 เมื่อไหร่เนี่ย ไม่ดีแสดงว่าลูกเล็กมันทำงานเยอะเกินไป แต่ถ้าต่อสายถูกต้องเนี่ยมันจะขึ้นไปคู่กันคือลูกนี้ติดสักพักลูกนี้จะติดละส่วนต่างมันเนี่ยมันจะอยู่ประมาณแค่10มันจะไม่เยอะเท่ากับว่าลูกเล็กมันก็ไม่ได้ทำงานมากเกินไป นะครับ มีอะไรก็โทรหาแอดได้ขอบคุณนะครับ